วัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาเก็บลูกพลัมลูกพรุนบ่ยอนวัดเนี่ยอุ้ยซีฮับยู
Yeah.
ยุ่นไปวันนี้พี่น้อง
Strawberry bun.
สตรอเบอรี่ปลามันเอามาปลูกจ้ะ
Look.
ป๊าดดกคักดกแน่มันได้เก็บฟ้าดีแล้วป่ะป๊า
Yeah, det fint.
เดฟินิตแล้วเหรอเอาถือถือถือ
Yeah, take the little three, but
Yeah.
I'm not gonna take for you. You take for you.
You take you only.
I can film you.
Okay. I gonna show
Taste. Taste one.
I gonna show them.
I'm perfect.
Look how much we have. Really good. Oh, everywhere. Look. Maybe gonna take little bit.
Yeah, you can just take as many as you want.
Yeah.
Come here also. Look here. Look inside here.
They're not so big. But you have.
This one, Siluang, you see? Different type, they're not so sweet.
And the film different also, different way. Top cut.
Yeah.
Because I this one gonna put for Facebook but
You see, they start to fall off when they finish.
นกทำไมนกอันนั้นอีก
125 now.
มึงเด้อพี่น้องพลัมพลัม
Mandus, gå på en plomme av mamma.
ดูเก็บมามาด้วยนะนวลไปเก็บตรงนู้นหลายผักหลายแน่พี่น้องไปก่อนไปกำอยู่จ้ะมันหลวงแล้วก็มี
Ta en stein inni.
อุ้ยมันบอกให้เก็บไปหนูชอบไหมถ้าชอบแล้วเก็บมามาเก็บไปเยอะๆนู่นค่ะเบิ่งหน่อยพี่น้องนะมึงดูมึงดู I want to cut on this. <laughs>
Huh?
โอ้ยโอ้โหน่าสิเก็บ
Yeah, they cut this tree also.
เออ this one big.
I'm gonna take care up here for you. Look this.
This one big.
Look this.
อ๋อ this big. You take that.
I not can do so much.
Oh, they be broken up not do.
I know. Look if I take here. I can hold here and you can take here.
โอ้ย
Here. You. Her er Magnus. Her er noe veldig søt.
สวัสดีพี่น้องจ้าใส่มันนี่เว้าหน่อยๆเมื่อย <laughs> ใช้เวลาหลายละ
อะไรนะ
เว้าหน่อยๆเมื่อยว่ะ <laughs> FC บอกว่าให้พูดน้อยๆเวลามันจะได้ไม่เหนื่อย
พูดยิ่งเหนื่อยเด้
ใช่ ก็พูดน้อยๆฮะ
โอเค
FC เป็นห่วง
อ้าวดูให้ถุงมือไม่เป็น
หนูมีอยู่แต่หนูไม่ได้ใส่หรอก มันเปียกแล้วขี้ค้านใส่
ไปใช้หนูไปส่งไปชา
จ้ะ เดี๋ยวบอกว่ามันเยอะแกว่า คงจะเยอะจริงๆแหละ ป่าจะได้ขามันใหญ่อยู่แล้วมันเป็นมอสเนาะ
มันเป็นไปไม่ได้มั้งตี 30 กิโล
คงได้อยู่มั้ง ป่าจะได้มัน
นี่ยังไม่ถึง10เลยเนี่ย
กว้างขวาง
น่า
เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้ตรงนี้สุดยอดจ้ะ สวยมาก เนี่ย ดอกกำลังพอดีเลย นี่จ้ะ เห็นไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บ เก็บเลยเก็บเลย คืน ไอ้
เธอก็บอกกันว่าคนนั้นก็ยังไม่บอกด้วย
เจอของดีพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป เจอของดีแล้ว อ้าวนี่ช่วงนี้ก็จะเจอกันมีแต่คลิปเห็ดแล้วจ้ะจนถึงนู่นแหละหิมะตกเนาะ ช่วงนี้เก็บเห็ดกันแล้ว นี่จ้ะติมาพ่อนี่มั้งคะดู โอ้ยดอกงามเลย เนี่ย ดอกที่3ของวันนี้ ชุบเจ็บ หาบ่อีกดูมีอีกบ่ มันเริ่มออกค่ะฝนตกหนัก2 มือเลยค่ะ ฝนตกกันนำเลยค่ะ2 มือนี่ เริ่มออกแล้วพอดีเลยค่ะบ่มีหนอนกินเลย เอาเดี๋ยวคนก็เอาได้นี่ค่ะ ก็ต้องเบิ่งถ้าดอกได้มันหน่อยๆงามๆสิเอาก่อนเพิ่นจ้ะ ว่ามันได้น้ำหนักดีเนาะ มันปู3 ดอก คืออะไรนี่ โอ้ย มันอีหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้แคมละ แคมละ ไปจ้ะ เนี่ย แคมละคือตีเก็บให้เพิ่นปีที่แล้วดอกสีเหลืองเนี่ย จ้ะ นี่เจออีกแล้วหนึ่งดอกสวยๆจ้ะ ตะมุเลยรอบนี้ดู ตัดก่อน ขาก่อน บ่ได้แล้วได้แล้ว เอากล่องตีมันซูมจัง เก็บมา เก็บ เก็บฝั่งข้างหน้าก็ได้ มีกลุ่มหนึ่งข้างหน้า จ้ะโอ้ย
ที่ตัดขาค่ะ โอ้ขาสวย
มันมอดสวย
ใส่ไปในนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำหนัก
อะไรนะ
ใส่ไปในนี้ก่อน มันจะถึงหนัก
ฝั่งเก็บฝั่งนู้นมาเด้อ
จ้ะ
ตรงข้างๆ
ลุกเร็วด้วย
<laughs> ลืมตัว มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเร็ว
<laughs> ซื้อพลาสเตอร์มาติด น่าจะได้อยู่ ติดกันปวด
ที่นี่ก็มีขายเหรอ
มาเราให้ย้อนไปถามให้ ร้านค้า
อ๋อมันมีขายด้วยเหรอพลาสเตอร์แบบนี้
มีอยู่อะอยู่
มันขายอยู่ไหน
อยู่ในบุติกอยู่ในอัน ร้านขายยา แต่ไม่รู้ร้านค้ามันมีหรือเปล่า ถ้ามีหนูซื้อมาติดหน่อย แต่มันมีแบบหนูมียาแก้ อันนี้
แค่โยก
บอยานวดอะอยู่ใน แคมปิ้ง
อืม
ก็หัวก็หัว ก็เลย จะไงกัน
อย่าลืมมีดเด้อ เก็บใส่กันเด้อ
จ้ะ จบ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  อ่ะพี่วานเก็บมา นะเดี๋ยวจิจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ไอ เห็ด ดินนะคะที่ว่าตีบ่กินเนาะที่ว่ามีพิษค่ะมันจะแดงแบบนี้เดี๋ยวจะขาก็จะขาว เนี่ยค่ะ มันจะแดงๆแบบนี้ ขาจะขาวๆแบบเนี้ย อันนี้มีพิษจ้ะ เนาะ แต่กันมันจะมีแบบชนิดแบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดแต่อันนี้ส้มตีจะบ่เก็บเลยค่ะเพราะมันมีพิษ แต่มันจะออกเป็นมูๆให้กันค่ะเนี่ย เห็นเลยค่ะขาแดงเอ้ยดอกแดงๆจัดๆแล้วก็ขาขาวแต่ยังก็ว่ายามฝนตกอาจจะแบบ จางลงแน่สิค่ะแต่เฮาเก็บเฮาต้อง ระมัดระวังนำจ้ะเฮาเก็บบ่แน่ใจก็บ่ต้องกินเนาะ เพราะว่า
โอเคแล้ว
เห็ดดินมัน มีหลายชนิดแห้งจ้ะ อันนี้ก็เห็ดดินนะนี่ที่สิเอาก่อน แม่นบ่มันเห็ดดินหรือเห็ดดิน เราดูกัน บ่แม่นจ้ะ
โอ้ดูดอกสวยเกินอันนี้
ไม่เอาไม่เอานั้นเป็นพิษ อันเจเจเจ
พูดเหมือน
เห็ดหลังอานเห็ดรูปหัวใจนี่ค่ะ นี่กินได้ สี เท่าแล้ว กินได้กินได้ มันจะรสชาติมันจะคล้ายๆกับเห็ดหูหนูนี่นะคะ จะออก นี่ดิ น้องเห็นปะ ดอกน้อยๆยังมีอยู่ ใช่ค่ะเห็ดหูหนู มันเขาเจ้ายางเตะ นี่ เห็ดหลังอาน หลังมันจะเป็นอย่างนี้ ที่เห็นอีกข้างหน้าก็มี นู่นดอกนั้นดอกใหญ่มากงามจ้ะ จะชอบกินอยู่เห็ดอันนี้ ไปกินเจ้าของ มา เจอก็ดีแล้วค่อยตัดขาจ้ะ เก็บกองไว้ก่อน ทำเวลาทำเวลา เนี่ยเราสิมาแล้ว ชุบชุบ อุ้ย ดอกบานเพอเวอร์แล้วจ้ะ ดอกใหญ่แล้ว บานนี้ สังเกตเบิ่งแต่ที่มันมีมอสมันสิดอกใหญ่กว่านะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่กว่า จุดอื่นจ้ะ
ไม่ใช่นะ
หืม ฮะ ใช่ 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 ใช่อยู่ เก็บเก็บ ไปตัดขา ฟังมันเถอะ ฮะ กำลังออกมา ปึ๊บ ยิ่งฝ่าวยิ่งคล่องติ เดี๋ยวตีคอตัดขาก่อนจ้ะ ชุบชุบ ไปอยู่ในแจในหลืบแท้เนาะเห็ดนี่ อ๋อดีๆงามๆก็บ่เกิดกันเนาะจ้ะ <laughs> หักใหม่ ใส่หมด นี่จ้าเพอเวอร์อีกแล้ว ขาลาย ดอกใหญ่มาก นะพี่พร
ดอกเบลอเลย
สวยด้วย ขาใหญ่ๆไปจ้ะ
ไม่ใคร
เดินสายกลับบ้าน ลงไปข้างล่าง หาเห็ดดินไปด้วย โอเค สองตะกร้า หาเห็ดมาก็มากินเห็ดจ้ะผัดเบคอนใส่เห็ดใส่อยากกินให้มันกรอบเป็นตะกินดีจ้ะก็เลยเอามาเห็ดเนาะ ผัดใส่เบคอนสักหน่อยหอมหอมใหญ่จ้ะ เสร็จแล้วปรุงเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนจ้ะ